เอาตรงๆนะทุกคน ประเทศที่มีผู้นำกะโหลกกะลาบ้าๆบอๆผู้นำปัญญาอ่อนเหมือนไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะ บอกเลยว่าประชากรน่ะก็จะลำบากแบบนี้แหละฮะโอ้โห ฮุนเซนเอ้ย มึงไม่ดูสภาพตัวเองเลย มึงน่ะสบายมึงไปกบดานที่ไหนก็ได้ มึงสบายครอบครัวมึงสบายแต่มึงดูประชากรมึงดูประชากรฮุนเซน พี่น้องเขมรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขัดแย้งนะ พวกคุณน่ะสามารถลุกฮือขึ้นมา ลุกฮือขึ้นมาเลย เออแล้วก็ เรียกร้องให้ทหารผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเขมรน่ะ หันป้ายกระบอกปืนไปที่บ้านฮุนเซนน่ะ พากันยึดอำนาจมันเลย ถ้า ทุกคนร่วมใจกันน่ะ แค่ตระกูลฮุนเซนน่ะมันไม่สามารถที่จะสู้พวกคุณได้หรอกบอกเลย แล้วประเทศเขมรจะกลับมาผาสุกอีกครั้ง เออประเทศเขมรจะกลับมาผาสุกอีกครั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ ในประเทศเขมรถ้าพวกคุณน่ะ เห็นว่าประชาชนพวกคุณน่ะเป็นมนุษย์อยู่แล้วก็ถ้าสงสารพวกเขา คุณจงพาประชาชนของคุณปฏิวัติฮุนเซนซะ อย่าให้ฮุนเซนมากดขี่ข่มเหงแล้วก็เอาประชาชนเหล่านี้ มาเป็นโล่กันบังของมันอีกต่อไปเลยสงสารดูดิเด็กตาดำๆต้อง โดนพ่อแม่หอบอุ้มขึ้น รถอีแต๊กอ่ะมันไหวไหม ยึดอำนาจมันได้ยึดเลย แค่นี้แหละ